สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดชัยภูมิขอเชิญร่วมงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องเครื่องรางของขลังและเหรียญพระคณาจารย์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณหอประชุมทิวสนวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิขอเชิญร่วมส่งวัตถุมงคลเข้าประกวดและชมการประกวดพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังและเหรียญคณาจารย์รุ่นต่างๆจากทั่วประเทศร่วมชมและเลือกเช่าบูชาวัตถุมงคลกับแผงจรยุทธ์จากทั่วประเทศมากมายหลายร้อยแผงวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณหอประชุมทิวสนวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายราชันเติมผลอัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีปราบปรามการทุจริตหนึ่งภาคสี่ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายธีวราวิตนากรนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิพันตำรวจเอกยันยงจันเขียวรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิสจมนตรีเกียรติก้องชูชัยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินายประสิทธิ์ทองรัศมีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมินายณรงค์ล่ำหวดหรือวัดชัยภูมิประธานกรรมการบริหารสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานจัดงานอย่าลืมวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณหอประชุมทิวสนวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ